ความรู้สึกของเขาเมื่อคุณเลือกที่จะถอยห่างเป็นยังไงขอไพ่บอกทีนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อน ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน10 ดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม 5 ไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู 9 เหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน The Star นะคะ พลังงานของคนราศีกุมแล้วก็3ถ้วยนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก มีพลังงานของคนธาตุลม คนธาตุไฟ คนธาตุดิน คนธาตุน้ำ มาครบทั้ง4ธาตุนะคะ พลังงานของคุณเหมือนผ่านการเจ็บปวดเสียใจนะคะ เจ็บจนถึงที่สุด เจ็บจนไม่อยากเจ็บแล้วนั่นเองนะคะ10 ดาบเนาะไม่มีอะไรที่จะเจ็บไปมากกว่านี้แล้ว หรือว่าอาจจะจบสิ้นความเจ็บปวดนั้นแล้วก็ได้นะคะ ผ่านพ้นมาแล้ว5ไม้ก็เป็นการไม่ยอมคน เป็นคนที่ไม่ยอมใครนั่นเอง แล้วก็9เหรียญก็มีความสุขกับตัวเองอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ ชีวิตมีความสุขดี ตั้งหน้าตั้งตาทำงานนั่นเอง แล้วก็ The Star เป็นความสันโดษ เป็นการอยู่คนเดียว ให้เวลาตัวเอง รักตัวเองนะคะ เริ่มต้นจากการรักตัวเองแล้วก็มีพลังบวกในตัวเองนั่นเอง เป็นพลังงานของคนที่มีความหวังนะคะ มีดวงดาว มีแสงดาวนะคะ มีความหวังในตัวเอง 3ถ้วยเข้าสังคม พบปะเพื่อนฝูง มีรอยยิ้มให้กับตัวเอง หาความสุขให้กับตัวเองนั่นเองนะคะ พลังงานของคุณเหมือนจะผ่านช่วงที่เจ็บปวดเสียใจจนถึงที่สุดนั้นมาแล้วนะคะ ต่อสู้ฝ่าฟันจนลุกขึ้นได้อีกครั้ง จนกลับมารักตัวเองอีกครั้งนั่นเองนะคะต่อไปเรามาดูพลังงานของเขากันบ้างนะคะ คนที่อยู่ในใจของคุณในตอนนี้ คนที่คุณอยากรู้ความรู้สึกของเขานะคะ เขาจะเป็นใคร ขอพลังงานของเขาหน่อยนะคะ The Hierophant พลังงานของคนราศีพฤษภ The Sun นะคะ พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู8เหรียญ พลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน Strength นะคะ พลังงานของคนราศีสิงห์ 5ถ้วยนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก มีพลังงานของคนธาตุไฟ คนธาตุดิน แล้วก็คนธาตุน้ำนะคะ ที่ขึ้นมา พลังงานของ The Hierophant คือคนใจดี คนใจเย็น คนเรียบง่าย บางครั้งอาจจะเรียบง่ายจนไปจนหลงลืมแล้วก็ละเลยคุณนั่นเองนะคะ แล้วก็ The Sun เนาะ มีเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะ มีเป้าหมายในชีวิต แต่ว่าเป้าหมายที่ ที่ทุ่มเวลาทั้งหมดคือการงานนะคะ พลังงานของ 8 เหรียญเป็นการก้มหน้าก้มตาทำงานทุ่มเวลาทั้งหมดไปกับการทำงาน Strength นะคะ เขาเป็นคนเก่งนะคะ เป็นคนเก่งที่คิดว่า ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ใน control ของเขา เขาสามารถจัดการได้นั่นเองนะคะ เป็นคนที่ทุ่มเวลาทั้งหมดไปกับเป้าหมายของชีวิต ทุ่มเวลาทั้งหมดไปกับหน้าที่การงาน แล้วก็ส่วนความรักยังไม่เร่งรีบนั่นเอง พลังงานของ The Hierophant นะคะ ความรักปล่อยไปเรื่อยๆ แต่คิดว่ายังไงคุณก็ไม่ทอดทิ้งเขา ยังไงคุณก็ไม่ปล่อยมือจากเขา แต่ว่าการหลงลืมการละเลยนะคะ แล้วก็ไม่ให้ความสำคัญกับคุณ ก็เป็นอย่างหนึ่งที่ทำร้ายหัวใจคุณ แล้วก็เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้คุณเลือกที่จะเดินจากมานั่นเอง พลังงานของ 5 ถ้วยนะคะ จมอยู่กับความเสียใจ จมอยู่กับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นแล้วนั่นเองนะคะ ความมั่นใจในตัวเอง การคิดเองเออเองนะคะ ให้ความสำคัญกับสิ่งที่ตัวเองสนใจแล้วก็หลงลืมละเลยคุณนั่นเองนะคะ ที่เป็นความผิดพลาดที่ทำให้คุณเลือกที่จะเดินจากเขามา หรือว่าเลือกที่จะถอยห่างออกมาจากเขานั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูความรู้สึกของเขากันต่อนะคะ นอกจากความผิดหวังเสียใจนะคะ ที่มั่นใจในตัวเองมากจนเกินไปนะคะ ว่าคุณจะไม่สามารถปล่อยมือหรือว่าคุณจะอยู่ไม่ได้หากไม่มีเขานะคะ เขาคิดผิดนั้น นอกจากความรู้สึกที่เขาผิดหวังเสียใจในตัวเอง มีความรู้สึกอะไรอีกบ้าง หรือว่าเขารู้สึกอะไรอีกบ้างนะคะ ขอดูความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในตอนนี้หน่อยนะคะ คิงถือถ้วยนะคะ ทบทวนตัวเอง ถามใจตัวเองนะคะ เด็กถือถ้วยนะคะ ความรัก ความคิดถึง ความห่วงใยนะคะ อยากมีคุณนั่นเอง คิงถือถ้วยนอกจากจะทบทวนถามใจตัวเองแล้ว ยังหมายถึงการอยากอยู่เคียงข้าง อยากดูแลนะคะ สองไม้ การเฝ้ารอ การเฝ้าคอย การอยากได้โอกาสนะคะ 6ไม้ อยากทำให้ดีขึ้น อยากแก้ไข อยากพิชิตใจคุณ อยากชนะใจคุณอีกครั้ง คิงถือเหรียญ คิงถือเหรียญเป็นคนที่คอย support โดยเฉพาะด้านการเงินเป็นสายเปย์นะคะ ก่อนหน้านี้เขาคิดว่าหากว่าเขามีเงินเขาสามารถดูแลคุณให้สามารถอยู่สบายได้นั่นเพียงพอแล้ว แต่ว่าอาจจะไม่เพียงพอสำหรับคุณ คุณอยากได้ความรักด้วย คุณอยากได้เวลาจากเขาด้วยนะคะ คุณไม่ได้ต้องการเงินจากเขาเพียงอย่างเดียวนั่นเอง พลังงานของเขาตอนนี้นะคะ เขารู้แล้วว่าสิ่งที่เขาคิดนั้นมันผิดพลาดนะคะ เขาผิดหวังในตัวเองที่ทำให้คุณเดินออกจากชีวิตของเขาหรือว่าถอยห่างจากชีวิตของเขา สิ่งที่เขาอยากทำหรือว่าความรู้สึกของเขาตอนนี้ เขาอยากดูแลคุณ เขาอยากให้คุณนะคะ ทั้งเวลาทั้งการใส่ใจการอยู่เคียงข้าง แล้วก็การ support ทำให้คุณรู้สึกสบายที่อยู่กับเขานั่นเองนะคะ เขาอยากให้คุณทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะคะ ไม่ได้เป็นแค่สายเปย์อย่างเดียว เขาอยากได้โอกาสจากคุณนะคะ เขาอยากชนะใจคุณอีกครั้ง หรือว่าให้โอกาสเขาได้แก้ไขได้ปรับปรุงตัวอีกครั้ง พลังงานของเขาก่อนหน้านี้อาจจะมั่นใจในตัวเองมากเกินไป อาจจะคิดเองเออเองว่าสิ่งที่ทำนั้นดีอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เขาสามารถจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้ เขาสามารถจัดการคุณได้ หรือว่าคุณไม่สามารถจะไปไหนจากเขาได้ ถอยห่างจากชีวิตของเขาได้นั่นเอง สิ่งที่เขาคิดนั้นก็คือเขารู้แล้วว่าตอนนี้เขาคิดผิด เขาตัดสินใจผิด เขามองผิดไปนั่นเองนะคะ เขาอยากปรับปรุง เขาอยากแก้ไข เขาอยากทำให้ดีขึ้น เขาอยากให้เวลากับคุณ เขาอยากดูแลคุณนะคะ หรืออาจจะหมายถึงความรักของคุณมีค่ากับเขามากๆ เขาไม่อยากให้คุณถอยห่างออกจากชีวิตเขา หรือว่า ไม่อยู่ในชีวิตของเขา เขายังอยากมีคุณอยู่ในชีวิต เขาเฝ้ารอเฝ้าคอยคุณอยู่ เขาเฝ้ามองคุณอยู่นะคะ แล้วก็เขาอยากปรับปรุงตัวมากๆ เขาอยากได้โอกาสจากคุณมากๆ เขาจะเป็นคนที่ดีขึ้น เขาจะไม่สุดโต่งกับการทำงานมากเกินไปนะคะ เขาจะให้เวลากับคุณ เขาจะดูแลคุณมากกว่านี้ ขอแค่คุณไม่ถอยออกไปจากชีวิตของเขา คุณไม่เดินออกจากชีวิตของเขานั่นเองนะคะ เขารู้ตัวเองแล้วว่าเขาคิดผิด แล้วก็รู้สึกผิดหวังกับตัวเองที่เขาคิดไปแบบนั้นนะคะ